รถสวยครับ รถสวย รถสวยมาแล้วครับท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว จัดพื้นที่ทางเข้า ดินนะครับ เอามาแล้วนะครับรถดินครับ ทยอยยาวมาเลยนะครับ รถสวยครับ รถสวยนะครับ มาครับที่ เก็บผ้าใบก่อนนะครับ เก็บผ้าใบ ล็อตนี้จะเป็นดินนะครับ เมื่อกี้ปูไปจะเป็นเศษอิฐหักล็อตนี้มาจะเป็นดิน ท่อก็สวยงามนะครับ ดูท่อก่อนนะครับพี่น้อง ท่อยังโคตรเท่ อันนี้ ขุดวัตถุประสงค์นี้เพื่อที่จะให้ดินนะฮะไหลลงแล้วก็ ไม่ค้างอยู่ที่พื้นกระบะมากไปนะฮะ เพราะถ้ามีที่ไหลลงแล้ว ดินในกระบะ มันก็จะไม่ค้างมากครับ ในวัตถุประสงค์ที่เขาขุดนะครับ เวลาขุด เขามีจุดประสงค์ให้ดินเนี่ยมันไหลลงไปกองข้างล่างไม่ให้มาค้างอยู่ในกระบะ ไหลลงไปให้มากที่สุดนะครับ เอารถแมคโครก็จะ ได้ทำงานน้อยลงแล้วรถก็จะไม่ช้ำด้วยนะครับ รถบรรทุกกระบะก็จะไม่ช้ำ รอสัญญาณจากแมคโครนะฮะเอาพร้อมแล้วดูท่าจะพร้อมแล้วนะครับในนี้ฟังเสียงแตรนะฮะ พร้อมนะครับ ถอยมา เอาดัมนะครับ เนี่ยฮะเวลาเขาขุดไว้มันจะไหลลงนะครับ ไหลลงจุดที่เขาจุดไว้ ครับจะพอดีเลยนะครับ ไหลลงก็จะพอดีครับ เรียบร้อยไปหนึ่งคันนะครับ ในหลังจากที่ดำทุกครั้งก็จะมาสำรวจฝาท้ายนะครับ ว่าสภาพ เรียบร้อยหรือเปล่า ตอนนี้ดูแล้ว ต้องเอาผ้ายางลงนะครับ มีเกียงอันนึงนะฮะปาดลงดูแลรถถือว่าโอเคมากครับตอนนี้ เยี่ยม เรียบร้อยเป็นหนึ่งคันนะครับ
สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ